โอ้ติดทุกคน
เอา เอาลงใส่ปะเนี่ย
บ่ต้องห่วงเกมนี้เอาเอาแบบโหดๆสุดๆอ่ะคิดว่าโหดสุดอ่ะ บ่เก่งบ่เก่ง
สวย
อ๋อความจริงอยู่ตายดิมันเสือ
ซ่อมตัวกันไว้
โอ้ยบ้านเกิดบ้านเกิดเสโอ้
อ๋อ
โอ้ยปืนบนข้างบนมีปืนไปแล้ว
ร่วมตัวกันไว้ร่วมตัวกันไว้
โอ้ยโหบ่มีปืน
ร้อยบาง
ข่อยก็บ่มี
ผมอยู่คนเดียว
เอามันก็บ่มีปืน
โอ้ยข่อยกับบ่มีมาตั้ง แต่ว่าเรียนตัวไปแต่ก่อนหมู่ผมกูจะมาเสียใจแล้วเจ้า
มาแล้วมาแล้ว
ไปแม่ไปแม่
เอาปืนเอา
ไปแม่ไปแม่
เอาบ่มีอีหลีเลยจากเลย
จักตัวแล้วจักตัวแล้ว
โอ้เนี่ย
เยอะอาจารย์สี่เลย
ได้ลูกซองหรือไหม
ตึงไว้เลยสิเลยสิตึงไว้
อยู่หม้องใด
อุ้ยลูกศูนย์บด
เจ็บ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 
อยู่กับผมสองตัวครับอาจารย์
มา
ตรงศพผมสองตัวครับ
มาอีก
มันมาหลายทางเถอะเดี๋ยวนี้
มันออกตัวนึงมันออกตัวนึง
เอามันออก
ไปยอมทางเท้า ขังกระแพง
อยู่กับอาจารย์แป้หนึ่งตัวครับ
บ่เก่งดอก
ครับ โอ้ยยิงมาทางมัน ยิงมาทางมัน ไปหัวมันอยู่ทางนี้ไปหัว
ไปมาไปก็แล้วไป
ไปหัวมันลาก โอ้ลูกซ่องก่อนมาทำงานแมว ไปไปหำ สวย
โอ้แสดงมันไปชุบกันได้นี่
Awesome. Awesome.
อืมมันออกตัวนึง
มันออกทางหลังมั้งรู้สึกออกทางไหนวะ เขาต้องออกไปชุบกันได้ในห้อง
โอ้ย มันเสียใจเถอะวะ ซ้ำกูความอ่ะ กูยิ่งเฉียดผิดพลาดน้อยเดียวนึงลูกซ่องไปทำงานซื่อๆกดกดถือกดตุย
มัน มันเป็นมันเป็นเดี๋ยวลูกสองมาทำงาน
เออ
มันดันมันคือดันวะ
ปืนด่าน
อืมกดตุย
ไปเข้าไปชุบทีมงานก่อนอันตรายเดี๋ยวมันลงมามันเฮ็ดเฮาได้นี่ ไป ไป
ไปเลย
โอ้ย
ไปไปไปทางว่าโอ้
โอ้เก่งเฮียงเลยหมอนี่ มีเพลงเหรอ
I'm recalling a teammate. Teammate. Thanks. Thanks.
เขาลงนี่
Awesome. Awesome.
ลงนี่ก็ได้เดี๋ยวเก็บของจังเขาวง
ผมพยารีบ่เนี่ยชี้เราก็ยิงเขาตายนี่
โอ้ แม่นว้ายสุดยอดเลยดิ
เห็นบ่
โอ้มีลี่ ไปวะ
บ่ อัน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 มองไฟขึ้นนะแต่สิว่าเส้นเขาจน
เอออุ้ยอุ้ย
จนเขาได้ลงกันนั่นดีเลย
ช่วยคนนี้
อาจารย์โซนแล้ว
ช่วยคนนี้ โอ้ โอ้ยนัวกูสร้างเถอะนัว อย่ามาซ้ำกูเด้อเลส่วน เอาละเอาละ
คนบาปเนาะ
เสีย
โอ้
เสียใจเถอะวะ มันลงผิดมันมันสิลงใส่พ่อใหญ่ดีที่หูได้เมื่อกี้นั่น
Thank you. Thank you.
โอ้ยไฟดีที่หูสมุนี่ก็นุ่งผู้ดีตัว
ก็คุณ
อยู่ในร่องในร่อยในกรอบในศีลในถ้ำตัว
ยังแม่นดอกจักหน่อยก็เบื่อเขา
อืม
ออกอีหลอบเก่าเก่าล่ะ ท่านได้เบื่อเขานั่น ซุมื้อนี้เขาไม่ปลามันอิหยังก็ดีเบิดขี้ก็ว่าหอม
อืม อืม
มีรถมามีรถมามีรถ
อืม
เนี่ย
มา
มันสิมาชุบหมู่มันสิมาชุบหมู่เอ้า แม่งรอดเฉย เอารถตามเอารถตาม บ่รอดบ่
บุญไลน์
บ่รอดบ่
บ่รอจังได๋เบิ่ง
สวยครับ
เนาะ
พ่อใหญ่แปรเบิ่นแบกเนาะบ่รอจังได๋ พวกน่ะ
โอ้ โอ้ไปเอาของมันเอาของมัน เปิดใจโล่ไว้มือกะสั่น
โอ้ยหมดเจ้าก็ยิ่งจนเก็บบ่แห้งดอกข้อยก็ยิ่งบ่เบิดเลยหอดพ่อแม็กสี่สิบเจ็ดนัดกันบ่หั่น
เปิดใจโล่ซ่ากะลากบ่ทัน โอ้ยโอ้ย
อะตกตก
โอ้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 ตาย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 
โอ้หมอนี่เอาเอา
โยกโยก
หมอนี่เอาอันนั้นมาให้เว้ย เอ็ม โฟร์ สองกระบอกอ่ะ เอ้ย แต่จะเพิ่งเอามาจอดไกลมันสิได้ยินนะ เออ เออเออ
โอ้ยมันได้ยินแต่เฮาขี่มาพุ่น
เฮ้ยมันโมหูมันหูมันอื้ออยู่กำลังวัดกันนี่มามามาทีมงาน
เรียนอยู่เรียนอยู่
หลังคาบอกว่าแม่น
โอ้ยบอด
ใจเงื่อน
เบื่อมึงสิด
โอิ้ย
หึ
อิหยัง
แม่นบ่ละจ้ะ
ใจ
เสียงคือคนยิงกันอยู่นะ เฮ้ยไม่มีนะครับ
เฮ้ยโดดลงมาไหม
มันมี
คนด้วยนั่น
บ้าเอ้ยบ่นอกจากตัว
มีคนครับ
บริษัทยิงจนเมื่อย
สองตัวข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่ออะไรอาจารย์
ในบ้าน
ตายหรอคนห้อยหรอ
บ้านมีสองตัวมันบ่
เออ
ดานระวังเด้อ
ทางแพงทางแพง
Watch out!
บ้านนี้ครับ
Watch out!
นี่มันอยู่ตั้งของข่อยนี่ตัวหนึ่ง
สวยครับตรงนี้
Watch out! Watch out!
เบิด
โอ้ย
เอามันก็สวยแท้
สวย
คือนอนตายมาก
ปกติไหม
โอ้
มันก็สวยเนี่ย
ย
หัวเสียบออกมา
ไม่ข่อยเก่งซะให้ย่องข่อยแหน่ย่องข่อยแหน่
โอ้แรงกันไปถึงยิ่งซื้อนี่ไหม
โอ้ยมันคนมันเก่งเนาะมันดึงดูดคนเข้ามาหา
โอ้
ผู้ใดล่ะคือเก็บ airdrop ไว้เด้โอ้ยนี่ที่หูจะว่าย่านยังเลยบ่
จัก บ่ได้บ่ได้สนใจหยังเลย
โอ้ ยกำลังศึกสงครามเก็บ
เออ
airdrop จักๆอยู่
ส่งกันไปลูกศิษย์อาจารย์ลี
โอ้
อิตาลีนะ
โอ้ พูดเนาะ
คิดเองเนาะ
ซิดอีก
เขา เขายิงกันสิตายเอานั่งเก็บแอร์รับเซ้ย
มันเจ้าเขี้ยแล้วเนาะเสียไฟเฮ็ดหยัง
โอ้ย
เสียไฟเฮ็ดหยังอีก
ไหนวะเดี๋ยวนะคอยดึงกัน เห็นบ้านสามแยกเห็นเขานี่วะ
เรียนหน้ามึงกันนะ
เขานี่วะ
เจ็ดเรื่องเขาที่เป็นตะถือหยัดอีแท้
เขานี่ มีเขานี่เขานี่
สิบหกตัวบนอาจารย์
ตามเขานี่ เอาเขาได้
เอาเขาเขาเขามองนี่ละก็ได้ไป
เอาเขาได้ก็ได้ที่เขาหาเข้า
อืม
โอเค
ไป
เขานี่ก็ได้เขานี่น่าอาจจะเล่นง่ายอยู่ มัน
ที่เขาหาเข้านั่นแหละ
มันมองเดียวกับมองมองคอยปักมองได้วะ
มองเขาชุบเด้ ตัวออมสายกันขึ้นไปที่ละเสีย
เอาบ่เอาเอาโอ้เป็นการวางแผนที่สุดยอดเนี่ยปักหมุดมองหนึ่งไปมองหนึ่ง อุ้ยมันคือเรือหลายอยู่วะ
โอ้ มันเป็นการหลอกลอย
เออเอาเอานี่ละบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
นี่นี่นี่บ้านเนี่ย
อันนี้นอกวง
เลย เอาตายซ้ำ
เอามันตาย
ผู้ใดยิงมัน
ฝั่งตรงข้ามครับอืม
ตัก
Watch out!
เฮ้ยมันอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยคือมีตัวอยู่ไกล
โอ้ยผมไฟ นั่นว่าท่านเนี่ย เออ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
Marked a location.
ระวังฝั่งตรง
บ่ได้วะ
Watch out!
ข้ามนะครับฝั่งตรง ข้ามนี้
Watch out!
เอาตายบุ้ง
มีตัวไกลนำบ่
แม่นครับ
สวย
สวย
น็อกน็อกมาตัวนี้ สวยสวย
แมนแมน โอ้ยบ่เป็นได้การคำนวณบ่เป็นได้แต่ว่าเป๊ะ
สุดยอดเนาะ
เออ ธรรมดานี่นี่มันต้องใส่แบบประสบการณ์ล้วนๆนี่นี่
ประสบการณ์
อืม ตั้ง ตั้งแต่เพิ่นมีความหอบความหักมาเนี่ยประสบการณ์เพิ่นดีแฮงว่ะ
อืม เออ
แหมมึงดูการอ่านบ้งจบมึงดูมันต้องอ่านจังซี่ผู้พี่เขาอ่าน
เออ ประสบการณ์ล้วนๆนี่นี่
อืม
เฮ้ยเจ็ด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 
เออ
ดี
อืม
บ้านหลังแรก
อะไรวะ เห็นแล้วมันมองยิงข่อยเห็นแล้วมันบ่ทางเอาบัน
มันมันคือ เอาไปละ
ซื้อไหนล่ะ
มันแหล่นลงลงครับ
เฮ้ย
สวย
เรียบร้อยป่ะครับ
เป็นเด้
ตายตายบ่
สวย
ประสบการณ์ล้วนๆนี่บอกเลยว่า
ตายเลยบ่
ตายแล้วตายแล้ว
ประสบการณ์ล้วนๆเยอะตัวเดียวแม่น
แม่นครับ
โอ้ยเอามีดมีดมีดเอารถเอารถมา เอารถมา
อ๋อเหลือตัวเดียวครับ
คำ
ขอยบ่มีน้ำเจ้าเด้อ
คำคำคำผู้หนึงก็ได้คำสองก็ได้แล้วแต่ข่อยสิเอารถไปไปหามไป
บ่อยากกินไก่
ไปหามเอารถ
มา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 ไป
พาข่อยเอามีดไปแทงมันปล่อยข่อยเด้อปล่อยข่อยเด้อผู้อื่นห้าม
ปล่อยเด้อปล่อยเด้อปล่อยเด้อ
อืม
ครับ
ผู้อื่นห้ามเด้อปล่อยเด้อข่อยเองข่อยเอง
ครับครับครับ เออ
ข่อยบอกเลยข่อยเอง ถ้าได้ยินเสียงมันบอกข่อย
อยู่ซื้อได้แล้วที่
จักครับ
อ๋อ ที่หากัน
เอารถนะข่อยเองข่อยเอง บ่ต้องซอยเด้อบ่ต้องซอยข่อยเอง
โอ้ยเทียเจ้านอกตายข่อยสิบ่ยิงเลยบ่
มันคือเงียบกริบแท้
นี่นี่เจ้าพาออกนอกวงเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
นี่โอเคนี่
อยู่ในบ้านนี่ล่ะทั้งนี้วะ
ทั้งบ้านทั้งบ้านระวังมันติ๋มจังซี่
ทั้ง
จังซี่ระวังมันติ๋ม
โอเคครับอืม
ทั้งบ้านนั่นบ่
อยู่บันไดบ่ถือปืน
นี่อยู่หลังนี่แล้วนี่จะว่ามึงเลย
Marked a location.
ทั้งนี้บ้านอยู่หลังนี้
แม่นแม่น
ไปคอยตามคอยตาม มีบ่
บ่มีป่ะ บองซอยบองซอย บองซอย
หรือว่าบ้านนี้บ่บ้านนี้บ่
Marked a location.
ตามตามซื้อตามซื้อตามซื้อไปเลยไปเลย
บองซอย เออ บองซอย
ตามซื้อ
วู้เนี่ยเพ่โอ้
เน็ตไผ
นี่แปะ
บองซอยบองซอยข่อยเองบองซอย
บ่เห็น
ห่วย เป็นจังไดนอหมู่
อยู่ขอบวง น่าจะอยู่ขอบวงทางพี่ขอบวงทางขวานี่นะมองมันเนี่ย
มันคือสิบ่ยิงกันวะ
มันเหลือตัวเดียวดิ
มันเหลือตัวเดียวมันสิยิงกันเรื่องไหน
บ่แล้วบ่บ่แล้วมันคนละทีมถ้าถ้ามันถ้ามันอยู่ทางนี้มันต้องยิงกันไหมถ้ามันอยู่ทางนี้
มันก็ย่านเอาคือกันน่ะ
Watch out!
แสดงว่ามันบ่ได้อยู่ทางนี้แม่นบ่
Watch out!
เรื่องเด้
บ่บ่บ่
เออเพราะว่าถ้ามันอยู่ทางนี้มันต้องยิงกัน
บ่รู้ข่อย ข่อยปิดประตูไว้ข่อยสิบ่ไปไสข่อยอยู่นี่ล่ะข่อยข่อยย้าน
อย่านมันนะ
ข่อยย้านมันหนึ่งเก็บสี่
เป็น แผนงูสิงบ่นี่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปล่อยปล่อยปล่อยข่อยเอง
นี่นี่ไปเลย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 
ข่อยเอง ปล่อยเลยปล่อยเลยข่อยเองปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปเลยไปเลย
ทีมปืนทีมปืน ปล่อยเลย ปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย
เอาไปเอาเอา
ปล่อย ปล่อย
เอาเอามัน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 
ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยนี่
เอามัน เฮ้ย
ไว้
เป็นไง
เออ
เออ
แล้วกินไก่ย้อน
เออ
เออ
เน็ตเลยว่ะ คำยกคุณละปืนวนลงควงลงควงอยู่เว้ย
We're the best. We're the best.
เออเอาสวยๆงามๆเกมสุดท้ายเอาสุดยอดแล้วล่ะเอา พวกกูอยากหัวมันเป็นอย่างมันดนตรีมันคือสวนกัน
โอ้ยปืนอันนี้ก็บ่ได้ยิงซ้ำบัดไปเก็บอยู่ airdrop ก็ได้
โอ้ย
แต่ยิงแต่ เอฟ โฟร์
ประดับบารมีนี่สุดละ
อืม อืมปืนประดับบารมีเนาะ
อืม
อันนี้
สุดยอดเลยว่ะทีมงานว่ะ